ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ดำเนินการตรวจเยี่ยมพื้นที่เชิงประเมินเพื่อพัฒนาระบบคุณภาพภายในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านสำโรงประชารัฐ ที่ตั้ง หมู่ที่ เก้า ตำบลสนม อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง เปิดสอนระดับชั้น อนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเนื้อที่ สิบสาม ไร่ สิบเอ็ด ตารางวา เขตพื้นที่บริการ ประกอบด้วยบ้านสำโรงหมู่ที่ เก้า ปัจจุบัน นายกิติพงษ์ทองศรีดา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรงประชารัฐ และนายสิงห์ทองสอนดี ตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ข้อมูลบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านสำโรงประชารัฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สิบสี่ คน ผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน เก้า คน ครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน ข้อมูลนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านสำโรงประชารัฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง นักเรียนระดับประถมวัย จำนวน สี่สิบสอง คน นักเรียนชั้นประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน รวมนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน โรงเรียนบ้านสำโรงประชารัฐ ปรัชญาโรงเรียน สังคโม ภยัตโต โหติ อันเตวาสี สุปัญญวา สังคมมีคุณภาพ เพราะนักเรียนดี มีปัญญา สีประจำโรงเรียน แสด ดำ อัตลักษณ์ เรียนดี ประพฤติดี มีความสุข เอกลักษณ์ เด่นวิชาการ โครงการระดับการศึกษาปฐมวัย โครงการจัดการเรียนรู้แบบมอนเตสซอรี โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการให้บริการสารสนเทศ ไอ ซี ที โครงการค่ายวิชาการ และโครงการทัศนศึกษานักเรียน มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และการกำหนดค่าเป้าหมาย การพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานประเด็นการพิจารณา มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ และมาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก หนึ่งจุดหนึ่ง มีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ หนึ่งจุดสอง มีพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ ควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้ หนึ่งจุดสาม มีพัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม หนึ่งจุดสี่ มีพัฒนาการด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ได้ มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ สองจุดหนึ่ง มีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น สองจุดสอง จัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียน สองจุดสาม ส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญ ด้านการจัดประสบการณ์ สองจุดสี่ จัดสภาพแวดล้อม และสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัย และเพียงพอ สองจุดห้า ให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อการเรียนรู้ เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ สองจุดหก มีระบบบริหารคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ สามจุดหนึ่ง จัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีการพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลเต็มศักยภาพ สามจุดสอง สร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เล่น และปฏิบัติอย่างมีความสุข สามจุดสาม จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ใช้สื่อ และเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย สามจุดสี่ ประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง และนำผลประเมินพัฒนาการเด็กไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์